สวัสดีครับ ตัวถัดไปที่เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ทำกันนะครับ ในการใช้ manychat ก็คือตัวที่สามารถส่ง Message เข้าไปใน Inbox นะครับของคนที่ Comment ใต้โพสต์เรานะครับ สมมุติว่าเราโพสต์อะไรไปนะครับ manychat นะครับจะส่ง Inbox ไปหาคนคนนั้นนะครับทันทีนะครับเป็น default ก็ได้หรือจะเป็น keyword ที่เราตั้งไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่เมนูที่ชื่อว่า Growth Tools นะครับตัวนี้นะครับจะอยู่ข้างล่าง Dashboard Audience นะครับแล้วก็ Growth Tool นะครับพอเรากดเข้ามาก็ยังไม่มีอะไรนะครับเราก็ไปที่บวก New Growth Tool ตัวนี้นะครับ ซึ่งเครื่องมือในการทำ Growth Tools เนี่ยจะมีเยอะนะครับ จะมีหลายตัวมากเลยนะฮะ เอาตัวที่ผมพูดถึงนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Facebook Comment นะครับตัวนี้กดเข้าไปนะฮะนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราลองกดมันจะไม่สามารถกดได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในตัว Pro นะครับ ตัว manychat ที่เราจะต้อง Upgrade to Pro นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราไปกด Upgrade to Pro ก่อนนะครับเขาก็จะบอกว่าเมื่อเราอัปเกรดแล้วเนี่ยก็จะสามารถทำอะไรต่างๆได้มากขึ้นกว่าตัวที่เป็นฟรีนะครับนะฮะซึ่งถ้าเรามี0ถึง500 sub เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 10 เหรียญต่อเดือนนะครับ 10 เหรียญต่อเดือนนะฮะแล้วก็กด Upgrade to Pro ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ใส่ชื่อ password นะครับลงไปนะครับ แล้วก็กดใส่เลขบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับสมมุติว่าผมใส่เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนอันนี้นะครับ มันจะมีเครื่องหมายขึ้นว่า Pro นะครับ ตรงนี้เป็น Pro นะฮะเสร็จแล้วเราก็มาที่ Growth Tool เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือกดอย่างที่เมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็มาที่ Auto Response นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ตรงนี้ว่าข้อความตอบกลับเราจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะ ก็เหมือนกับการทำปกตินะครับ แต่การเรา setting ว่าเราให้ตอบทุกโพสต์นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น all post นะครับ ซึ่งมันสามารถเลือกเป็นบางโพสต์ก็ได้นะครับ เลือกบางโพสต์ที่เราต้องการก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำให้ทำนะครับ มันจะสามารถเพิ่ม audience เข้ามาได้นะครับ เพิ่ม audience ในการ subscribe ของคนเข้าเพจเราได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ